คนไหนพูดนี่
เองเองมีสักสองร้อยป่ะ
ไม่มี
ช่วงนี้มะละกอมันแพงอ่ะ
อุ้ย
เดือนนี้ผมจ่ายค่าอันนี้ไปหมดแล้ว
เออยืมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปขายส้มตำเออเออไปยืมก่อน
พี่พี่พี่ไอ้ยอดเกาหลี
พี่รู้ไหม ผมอะไม่มีตังค์ผมซื้อพิซซ่ามาเว้ย ใช่ไหม
รอหล่อไหมครับเมื่อกี้เหมือนเขาสยามนะ
ผมกินหนึ่งชิ้นน่ะ
ครับ
ผมต้องเก็บอีก
ครับ
แจ๊ดไปไหนอะ
เจ็ดชิ้นไว้กินอีกว่าภายในสองเดือนอะ
อ่า อ่าครับ
ผมไม่มีแล้ว
เขาบอกเขาเหมือนเขา เหมือนนะครับ
อ๋อ
ใช่ผมไม่มีตังค์แล้ว ป้าจะมาขอยืมอะไรผมยังไม่ได้เงินสวัสดิการคนจนเลย
ตังป้าไปนะแต่แต่มานี่กัน นี่นะนี่นะสองร้อยนะ
อุ้ย
เฮ้ยนะเรารู้กันสองคนถึงเปล่า
โอเคโอเค
ฮะคิดถึงคนเก่าถ้าที่ให้พี่เนวปอบโอ้นะคะ ยังไงเราเนี่ยสรุปคบคบเลิกเลิกเนาะดี
นี้มาสยาม
ค่ะน้องหงสวัสดีค่ะขอบคุณใจส้มหน้าแล้วก็นิสันจาก
มาแล้ว
น้องเฟิร์น สวัสดีค่ะเธอทยอยกันมาวันนี้มาแบบสยามไหมเอ้ยพี่เอกตัวจริง
สยามไหม ครับ อยากตัวจริง
ตัวจริงมาจำได้ใช่ไหมจำได้จำได้ จำได้เห็นชื่อก็จำได้เลยต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ้าไปเดี๋ยวต้องจะไปกับพี่แจ๊ดไม่สวยนะครับ
โอ้โห
เล่นนานใช่เล่นมาสองชั่วโมงแล้วครับ อ่านเม้นรัวจัดวันนี้ขอบคุณทุกคนมากอะขอบคุณคนดูก่อน
ถ้ามาก็ไม่ ขออะไรมากแต่ขอแค่
คนดูวันนี้ขึ้นถึงเจ็ดร้อยคนคอมเมนต์รัวของขวัญรัวนะคะ
สองร้อยบาท
พี่แจ๊ดพาแดงไปตัดสิน
นะคะ
อะตัดสินอีกไหมต้องรอดูต้องรอดู
เอาเรื่องเป็นไง
แต่คลิปคลิปพี่แจ๊ดอะโอ้แต่ละคลิปนี่ใช้เวลาอัด
มาช้าไปไหม
ถ้าไปมาขออะไรของส่ง
ใจถึงหกโมงใจแต่หายไปไหน
<laughs> พี่เอกก็พี่เอกแบบหาหาเงินแบบไปทำอยู่ไอช่องใช่ไหมแบบสกทอะไรเงี้ย
เฮ้ย
กัปตันอยู่ข้างล่าง
มามาแบบเป็นมิตรนะคะ
โอ้
มิจฉาเนาะ